ในประวัติศาสตร์จริงท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมกองทัพของโจโฉแห่งสามก๊กนั้นจึงมีความเข้มแข็งและมีความยิ่งใหญ่เสบียงกรังก็พรั่งพร้อมมากกว่าก๊กอื่นๆเหตุก็เพราะว่าโจโฉร่วมด้วยกับบรรดากุนซือทั้งหลายได้สร้างระบบการทำนาแบบถุนเถียนขึ้นมาครับระบบการทำนาแบบถุนเถียนเนี่ยเรียกกันว่ายามศึกเราก็รบยามสงบเราก็ทำนาและการทำนาเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงที่ว่างเว้นจากการรบถ้าไปรบทหารก็ออกไปสู้ศึกแต่ถ้าว่างเว้นจากการรบก็มาทำนาโดยมีการจัดสรรที่ดินทำกินทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของผืนแผ่นดินและได้ผลผลิตมานะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นการพัฒนาระบบเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีในขณะเดียวกันนั้นก็ทำให้กองทัพของฝ่ายโจโฉเนี่ยมีเสบียงนะครับที่มีความพรั่งพร้อมรวมถึงร่างกายของทหารเนี่ยนะฮะในช่วงพักเบรกนะฮะจากการรบเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะฮะทำนาจนกระทั่งเรียกว่าบึกบึนเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามก็ใช้วิธีการในการเก็บภาษีระดับที่สูงนะครับทำให้มีเม็ดเงินไหลเวียนเข้ามาในการบริหารการปกครองการทหารของโจโฉเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันก็ให้ทหารนี่แหละครับมีที่ดินทำกินวนเวียนกันไปแบบนี้นี่ก็เป็นหนึ่งใน Key Success Factor หรือปัจจัยสู่ความสำเร็จที่ทำให้กองทัพโจโฉมีความเข้มแข็งมากกว่ากองทัพอื่นๆอยู่พอสมควร